น้ำตาล ชลิตาร่วมแชร์ประสบการณ์สวยกล้าท้าแดดกับ P.O.CARE จัดงานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับผลิตภัณฑ์ P.O.CARE ภายใต้คอนเซ็ปต์ P.O.CARE From Natural to the Sun จากธรรมชาติสู่การปกป้องนำเสนอความงามจากภายในสู่ภายนอกค่ะ กับ 2 ผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ P.O.CARE Sunblock Expert Facial และ P.O.CARE Natural Sunscreen ค่ะ งานนี้นำโดยคุณนิพาเดชมากรรมการผู้จัดการบริษัท P.O.CARE ประเทศไทยจำกัดค่ะ นอกจากนี้ยังได้น้ำตาล ชลิตาส่วนเสน่ห์สาวสวยดีกรีนางงาม Miss Universe Thailand 2016 และติด1ใน 6 บนเวทีสาวงามทั่วโลกเวที Miss Universe 2016 ค่ะ มาเป็นตัวแทนถ่ายทอดเรื่องราวพร้อมแชร์ประสบการณ์ในการดูแลผิวพรรณให้สวยกล้าท้าแดดค่ะ
ค่ะงานวันนี้ก็รู้สึกแบบ ทุกท่านให้การตอบรับได้อย่างดีมาก ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสำหรับ P.O.CARE From Natural to the Sun หรือว่าจากธรรมชาติสู่การปกป้องของจากธรรมชาติสู่การปกป้องของแสงแดดนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกอบอุ่นมากๆ เหมือนเป็น Family เป็นครอบครัวเดียวกันเลยค่ะค่ะ อากาศประเทศไทยวันนี้ถือว่าเราโชคดีนะคะ เพราะว่าฝนตกพอดี อากาศประเทศไทยตอนนี้ร้อนมาก แล้วความร้อนก็จะมากับอันตรายเสมอของ แสงหรือว่ารังสีต่างๆนะคะ ของตัว P.O.CARE Natural Sunscreen หรือว่า P.O.CARE Expert Base Makeup ของเรานะคะ นอกจากป้องกันได้ทุกแสงทุกรังสี ไม่ว่าจะเป็น UV UVB UVA1 UVA2 แล้วนะคะ เราสามารถปกป้องรังสีอินฟราเรดหรือว่า IR ซึ่งเป็นตัวร้ายมาก ที่จะทำร้ายผิวเราทำให้หมองคล้ำแล้วก็แก่ก่อนวัยนะคะ เพราะว่ารังสีอินฟราเรดเนี่ยเป็นตัวร้ายที่แฝงอยู่ทุกที่ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราโดยที่เราอะไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าเราโดนทำร้ายนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในครัวคุณทำอาหารอยู่ หรือว่าคุณอยู่ในออฟฟิศถ่ายซีร็อกซ์เอกสารก๊อปปี้หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์ และที่สำคัญที่สุดนะคะ หน้าจอโทรศัพท์ของเราเนี่ยสำคัญมาก ๆ อย่าลืมนะคะ P.O.CARE Natural Sunscreen ของเราสามารถปกป้องได้ทุกแสงและทุกรังสี แล้วก็ตัวร้ายอย่างรังสีอินฟราเรดหรือว่า IR ด้วยค่ะ
ก็สำหรับ ทุกๆคนน่ะค่ะก็ต้องมีครีมกันแดดทาครีมกันแดดก่อนเพราะว่ายังไงก็ เรื่องแดดมันก็เป็นสิ่งที่แบบทำร้ายผิวเราอันดับหนึ่งอยู่แล้วเนาะแบบไม่ว่าจะเป็นแบบไม่ว่าจะอาจจะไม่ได้ใช่แสงแดดหรือแบบเป็นแสง UV ที่แบบตามไฟอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถทำลายผิวเราได้ก็อาจจะแบบใช้ครีมกันแดดในการปกป้องผิวเรา
ใช้ตลอดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็เวลาจะออกไปข้างนอกหรือว่าก่อนแต่งหน้าก่อนทำงานค่ะ
สำหรับแฟนๆรายการคุยข่าวบันเทิงคนไหนที่อยากให้ส้มซ่าไปตามติดข่าวฮอตประเด็นเด็ดของศิลปินดาราที่คุณผู้ชมชื่นชอบ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างค่ะ รับรองว่าส้มซ่าจะไปตามติดทุกประเด็นข่าวฮอตให้คุณผู้ชมได้อัปเดตกันอย่างแน่นอนจ้าสำหรับวันนี้เนี่ยส้มซ่าบ๊ายบายไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะ